สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาแนะนำเสนอ เมนูสุดง่ายนะคะ คือมันฝรั่งทอดจ้า ก่อนอื่นเราก็เตรียมในส่วนมันฝรั่งนะคะ คือล้างเรียบร้อย หั่นเรียบร้อยชิ้นพอคำนะคะ ชิ้นเล็กใหญ่ตามต้องการเลยจ้า สิ่งที่เตรียมคือก่อนอื่นเราเตรียมน้ำมันก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะ ให้เดือด ตั้งไฟใช้ไฟปานกลางนะคะทุกคน น้ำมันก็ใช้เยอะหน่อย เพราะว่าให้ท่วมมันฝรั่งเนาะ มันจะได้ทอดง่ายนะคะ มาดูกันเลยจ้า เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะทุกคน พอน้ำมันเดือดแล้วนะคะ ใส่มันฝรั่งเลยไปลงไปเลยจ้า ใส่มันฝรั่งเลยจ้า ใส่ลงไปให้เต็มกระทะเลยนะคะทุกคน เวลาในการทอดก็คือเราแล้วแต่นะคะ เราดูจากมันฝรั่งเอาเนาะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จับเวลาแต่อย่างใดนะคะทุกคน คือเราดูตามมันฝรั่งเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พอทอดไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันฝรั่งเราจะลักษณะยังไงนะคะ เวลาคือไม่ได้จับเวลาจริงๆนะคะทุกคน คือเราใช้ใช้มาตรการแบบดูเอานะคะ ดูเอาว่ามันฝรั่งเรา เอ่อ สีโอเคหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ทอดไปสักพักหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สีมันจะลักษณะยังไงนะคะ ก็เกลี่ยนิดนึงไม่ให้มันติดกันนะคะทุกคน เกลี่ยเกลี่ยมันนิดนึงเนาะ ใช้ระยะเวลาไม่นานนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอทอดไปสักพักนะคะ เห็นไหม มันฝรั่งเราเริ่มแบบเปลี่ยนสี แล้วมันก็จะขึ้นแบบฟูๆนิดนึง แล้วก็มาคนมันนะคะ คนเพื่อกลับด้านมามันฝรั่งของเรานะคะทุกคน จะได้ไม่ไหม้เนาะ อันนี้ตะหลิวเป็นตะหลิวซิลิโคนนะคะทุกคน ซิลิโคนกันร้อนนะคะ ไม่ใช่พลาสติกเนาะ เป็นซิลิโคนกันร้อน ซิลิโคนอย่างดีนะคะ คือกันร้อนนะคะ มันไม่ละลายนะ นี่ค่ะ มันฝรั่งก็จะลักษณะอย่างนี้เลย มันก็จะออกแบบฟูๆนะคะ ก็คอยกลับด้านนะคะ นี่ค่ะ พอมันฟูๆหน่อยแล้วก็มาคนกลับเพื่อกลับด้านมันฝรั่งนะคะ จะได้ไม่ไหม้เนาะ จะได้สุกทั่วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ ง่ายๆนะคะทุกคนง่ายๆอร่อยเป็นเมนูที่ใช้เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะทุกคนใช้เป็นเครื่องเคียงก็ได้เนาะ พอสักพักหนึ่งก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม สีเริ่มเปลี่ยนเริ่มเหลืองและเริ่มกรอบนะคะ ไม่อมน้ำมันนะคะทุกคน ทอดทอดแล้วมันไม่อมน้ำมันนะคะทุกคนเป็นมันฝรั่งที่แบบอร่อยใช้ได้นะคะ ส่วนผสมเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ก็มีแค่มันฝรั่งน้ำมันนะคะ แล้วก็มีเครื่องเครื่องปรุงนิดหน่อย อันนี้เราไม่ได้ใส่อะไรนะคะทุกคน คือเราทอดก่อนเนาะ แล้วเราค่อยมาปรุงทีหลังนะคะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ คนไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราพยายามหั่นชิ้นให้มันแบบ ใกล้เคียงกันที่สุดนะคะ จะได้ไม่ไหม้เนาะ จะได้สุกเท่ากัน ส่วนผสมเราก็มาดูเลยจ้ะว่ามีอะไรบ้างนี่เลยจ้า อาริกาโน่นะคะ เป็นผงอาริกาโน่เนาะ ผงอาริกาโน่เพื่อที่จะมาปรุงตอนสุกนะคะ แล้วก็มีเกลือจ้า แค่นี้เลยค่ะทุกคน เป็นเกลือเกลือแบบธรรมดาเลยนะคะ จะเป็นเกลือไอโอดีนหรือเกลืออะไรก็ได้นะคะ ง่ายๆเลย มันฝรั่งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะทุกคน เห็นไหมสีเหลืองสวยเลยจ้า ข้างในก็สุกเรียบร้อยนะคะ กรอบ สีเหลืองสวยมากค่ะ น่าทาน เหมือนในร้านเลยนะคะ ในร้านเวลาเราไปกินร้านอาหารน่ะ มันก็จะมีมันฝรั่งเครื่องเครื่องเคียงให้นะคะ อาจจะเป็นมันบดหรือมันทอดเราเลือกได้ตามใจชอบนะคะ แต่ส่วนมากไม่ค่อยชอบกินมันฝรั่ง <laughs> สุกแล้วค่ะทุกคน เราก็ตักใส่ตะแกรงเลยนะคะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ นี่จ้ะ แล้วก็ จิ้มดูเห็นไหม กรอบค่ะกรอบ ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะเพื่อนๆ ได้ที่แล้วค่ะ รออีกสักหน่อย เราเตรียมตะแกรงไว้เลยนะคะทุกคน ให้สะเด็ดน้ำมันเนาะ ตักใส่ตะแกรงได้เลยจ้ะ ตะแกรงอาจจะเล็กหน่อยนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คือแบบเรามีขนาดเล็กนะคะ ไซส์เล็กเราไม่ได้มีขนาดใหญ่เนาะ เราก็ไม่สามารถที่จะคนใส่เครื่องปรุงในตะแกรงเพื่อที่จะเขย่าในตะแกรงได้นะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์เสริมค่ะ สะเด็ดน้ำมันนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เสริมของเรากระปุกจ้า ใส่มันฝรั่งลงไปก็ใส่เกลือตามใจชอบเลยค่ะ ใส่เกลือตอนร้อนๆนี่แหละค่ะทุกคน มันจะได้เกาะเนาะ ใส่เกลือแล้วก็ ออริกาโน่จ้า ใครจะมีพริกเกาหลีหรือพริกป่นเกาหลีหรือผงปาปริก้าเนี่ยใส่ได้เลยนะคะทุกคน อร่อยค่ะ ผงปาปริก้า ผงปาปริก้าเนี่ยอร่อยมาก เขย่าเลยจ้ะ เขย่าให้ทั่วให้เข้ากันนะคะทุกคน เห็นไหม สวยเลยจ้ะ ใส่เกลืออีกนิดหน่อย เกลือกับผงออริกาโน่เนี่ยเราใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคน สูตรนี้รับรองอร่อยเหมือนร้านอาหารเลยจ้ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ผงพริกได้นะคะ พริกป่นไทยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เห็นไหม ก็จะสวยค่ะ เห็นไหม สวยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงเนาะ ร้อนๆ เป่านะคะ ร้อน อร่อยค่ะ อร่อย กรอบ ร้อน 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 กรอบนอกนุ่มในนะคะทุกคน สีเหลืองทองจ้ะ รสชาติใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยจ้ะ confirm นะคะ เป็นกับแกล้มก็ได้นะคะทุกคน ทำให้เด็กๆทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ โอเคค่ะ